บทที่ 17 นางบาปและนางบุญ และแล้ววันอันตื่นเต้นที่สุดก็มาถึง เมื่อเป็นประดุจวันตัดสินความคงอยู่ หรือความดับสูญแห่งพระพุทธศาสนา ถ้าเรื่องของนางจิญจมานวิกาเป็นเรื่องจริง ก็เป็นความดับสูญแห่งพระพุทธศาสนา ถ้าเรื่องของนางจิญจมานวิกาเป็นเรื่องเท็จ ก็เป็นนิมิตว่าพระพุทธศาสนาจะรุ่งโรจน์ต่อไป ทั้งนี้เหมือนคนโง่นำมูลค้างคาวไปสาดต้นข้าว ด้วยเจตนาที่จะให้ต้นข้าวตาย แต่บังเอิญมูลค้างคาวเป็นปุ๋ยอย่างดีของต้นข้าว ยิ่งทำให้ต้นข้าวเจริญงอกงามเขียวสดยิ่งขึ้น วันนั้นพระตถาคตเจ้าประทับแสดงธรรมอยู่ณธรรมสภา สง่าปานดวงจันทร์ในท้องฟ้าที่ปราศจากเมฆหมอก ขณะที่พุทธบริษัทกำลังทอดกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนาอยู่นั่นเอง นางจิญจมานวิกาก็ปรากฏกายขึ้น ท่ามกลางพุทธบริษัท นางยืนเท้าสะเอว ด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนอีกมือข้างหนึ่งชี้พระพักตร์พระตถาคตเจ้าด้วยอาการเกรี้ยวกราด แสดงธรรมไพเราะจริงนะพระโคดม เสียงของท่านกังวานซึ่งจับใจของมหาชน ฟันของท่านเรียบสนิทวาจาที่เปล่งออก ล้วนแต่ให้คนทั้งหลายสละโลกียวิสัย แต่ตัวพระสมณโคดมเองเล่าสละได้หรือเปล่า บทบาทแสดงธรรมช่างทำได้ไพเราะ หวานชื่นไม่แพ้บทประโลมนางในห้องนอน พระตถาคตเจ้าหยุดแสดงธรรม พุทธบริษัทเงียบกริบ บรรยากาศรอบๆ ช่างวิเวกวังเวงเสียสุดประมาณ ต้นไม้ทุกต้นที่วัดเชตวันยืนนิ่ง เหมือนไม้ตายซาก ช่างดีแต่จะอภิรมย์ นางจิญจมานวิกาพร่ำต่อไป พระโคดมหันมาดูข้าพเจ้าให้ชัดเจนสิ ท้องของข้าพเจ้าบัดนี้9 เดือนเศษแล้ว ตั้งแต่ตั้งท้องมา จะห่วงใยสักนิดหนึ่งก็มิได้มี ตอนแรกๆ เมื่อเริ่มอภิรมย์ ช่างสรรมาเล่าแต่คำหวานให้เพลิดเพลินใจ แต่พอท้องแก่แล้วจะจัดหาหมอหายามาให้ลูกของตนสักนิดหนึ่งก็มิได้มี เมื่อไม่ทำเอง จะมอบภาระให้สานุศิษย์ผู้มีศรัทธา เช่นนางวิสาขา หรืออนาถบิณฑิกะ หรือพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้ ช่วยจัดเรือนคลอดให้สวัสดิภาพอื่นๆ มิใช่เพียงแต่ให้เพื่อ คนที่ตนเคยพร่ำว่ารักเท่านั้น แต่เพื่อเด็กอันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนด้วย ว่าจบ นางก็กวาดสายตาไปทั่ว ดูก่อนน้องหญิง พระตถาคตเจ้าตรัสด้วยพระสุรเสียงกังวานซึ้งอย่างเดิม เรื่องนี้เราสองคนเท่านั้นที่รู้กันว่าจริง หรือไม่จริง พระจอมมุนีตรัสเพียงเท่านี้แล้วทรงดุษณีอยู่ แต่ พระดำรัสสั้นๆกินความลึกซึ้งนี่เอง พุ่งเข้าเสียบความรู้สึกของนางอย่างรุนแรง เหมือนผู้ที่ถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษโดยไม่รู้สึกตัว นางสะดุ้งอย่างแรง มือเท้าและปากเริ่มสั่นอยู่ครู่หนึ่ง พอรวบรวมสติได้มั่นคงดังเดิม แล้วนางก็โต้ตอบออกมาทันทีว่า แน่ละสิพระโคดม ก็ในพระคันธกุฎี อันมิดชิดนั้น ใครเล่าจะไปร่วมรู้เห็นด้วย นอกจากเราสองคน ช่างพูดได้ยังไม่สะทกสะท้านเทียวนะว่า เราสองคนเท่านั้นที่รู้กัน นางพูดไปเต้นไปด้วยอารมณ์โกรธ อันค่อยๆพรุ่งขึ้นมาทีละน้อย แน่นอนทีเดียวน้องหญิง ตถาคตขอยืนยันคำนั้น ดูก่อนภรดา จะเป็นด้วยเหตุบังเอิญหรือเป็นเพราะวิบากกรรมอันสุกรอบของนาง ก็สุดจะอนุมานได้ เมื่อนางร้องด่าพระตถาคต ไปแล้วก็เต้นไป เชือกที่นางใช้ผูกท่อนไม้ ซึ่งพันด้วยผ้าเก่าบางๆก็ขาดลง เรื่องทั้งหลายก็แจ่มแจ้ง การมีท้องของนางปรากฏแก่ตามหาชนอย่างชัดเจนยิ่งกว่าคำบอกเล่าใดๆทั้งหมด นางได้คลอดบุตรคือท่อนไม้และผ้าเก่าๆ และท่ามกลางมหาชนนั่นเอง คนทั้งหลายตะลึงพลึงเพลิด แต่มีแววแห่งปีติปราโมทย์อย่างชัดเจน นางจินจมานวิกาตกใจสุดขีดหน้าซีดเผือดเหมือนคนตาย ประชาชนได้เห็นเหตุการณ์ประจักษ์ตาเช่นนั้น ต่างก็โล่งใจที่พระตถาคตเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง แล้วอารมณ์ใหม่ก็พุ่งขึ้นแทนดวงใจแทบทุกดวง นั่นคือความเครียดแค้นชิงชังนางจิญจมานวิกา ต่างก็สาปแช่งให้นางประสบ ทุกข์สมแก่กรรมชั่วร้ายของตนเอง บางคนถือท่อนไม้และก้อนดินขับไล่ให้ออกจากวัดเชตวัน ต่อมานางได้สิ้นชีพลงด้วยอาการที่น่าสังเวช อนิจจา เรือนร่างอันสวยงามห่อหุ้มใจที่โสมมไว้ ย่อมทำให้เจ้าของเรือนร่าง ใช้เป็นเครื่องมือประหารตนเอง อย่างไม่มีใครช่วยได้ ลาภสักการะของเดียรถีทั้งหลายเสื่อมลง และเกิดขึ้นแก่พระทศพลเจ้ามากหลาย วันต่อมาภิกษุสงฆ์ได้ประชุมกันณธรรมสภากล่าวคาถาด้วยเรื่องนางจิญจมานวิกา พระตถาคตเจ้าเสด็จมาทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อยังไม่พิจารณาหรือยังไม่เห็นโทษของผู้อื่นโดยชัดเจนแล้ว ก็ไม่พึงลงโทษผู้ใด อันหนึ่ง บุคคลผู้ละคำสัตย์แล้ว ย่อมชอบพูดแต่มุสา ไม่สนใจในเรื่องปรโลก และไม่ทำบาปนั้นเป็นอันไม่มี ดูก่อนภารดา เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องใหญ่ยิ่งที่เกิดแก่พระพุทธองค์ เป็นเรื่องที่รู้กันแพร่หลายในหมู่ชนทุกชั้น ผู้เฒ่าผู้แก่พยายามสั่งสอนลูกหลานว่า อย่าเอาอย่างนางจิญจมานวิกา และผูกคำพังเพยว่า อย่าปาอุจจาระขึ้นฟ้า ดูก่อนผู้แสวงหาสันติวรบท ก็พระตถาคตเจ้าเคยตรัสไว้เสมอมิใช่หรือว่า คนที่จะเกิดมาแล้ว ทุกคนมีขวานติดปากมาด้วย สำหรับให้คนพาลผู้ชอบพูดชั่วๆ ไว้ฟาดฟันเชือดเฉือนตัวเอง อันหนึ่ง ผู้ใดติเตียนคนที่ควรสรรเสริญ หรือสรรเสริญคนที่ควรติเตียน ผู้นั้นชื่อว่าแสหาโทษใส่ตัว เพราะปากเขาหาความสุขไม่ได้เพราะโทษนั้น การแพ้การพนันสิ้นทรัพย์สินหมดเนื้อประดาตัว ยังถือว่ามีโทษน้อย เมื่อนำไปเทียบกับการทำใจให้คิดประทุษร้าย ในพระสุคต การกล่าวใส่ร้ายพระพุทธเจ้านี้แลเป็นโทษมากอย่างยิ่ง ผู้ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลส ย่อมได้รับบาปเอง เหมือนคนปาผงธุลีขึ้นฟ้าหรือปาธุลีทวนลม ผู้โลภจัดไม่มีศรัทธาตระหนี่ไม่เคยใส่ใจในคำขอร้องวิงวอน ของผู้ตกทุกข์ยาก ชอบส่อเสียดมักจะชอบด่าผู้อื่นเสมอๆเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนดีพอสำหรับผู้ปองร้ายต่อพระพุทธเจ้า และพระพุทธศาสนา เรื่องใส่ร้ายป้ายสีต่างๆจึงเงียบไปหลายปี ต่อมามีเรื่องเกิดขึ้นอีก คราวนี้เกี่ยวกับฆาตกรรม พวกเดียรถีตามเคย จ้างนักเลงสุราให้ฆ่าหญิงคนหนึ่งชื่อสุนทรี แล้วนำไปหมกไว้ที่กองดอกไม้แห้ง ใกล้พระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาค แล้วทำทีเป็นเที่ยวโฆษณาว่านางสุนทรีหายไป ไม่ทราบหายไปไหน มีการค้นหากันมาก ในที่สุดก็มาพบที่ใกล้พระคันธกุฎี คราวนี้พวกเดรัจฉีผู้ริษยาก็เที่ยวโฆษณาต่อมหาชนว่า พระผู้มีพระภาคร่วมหลับนอนกับนางสุนทรีแล้ว ฆ่านางเสียเพื่อปิดปาก แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจของพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็จับผู้ร้ายฆ่านางสุนทรีได้ในร้านสุรา แห่งหนึ่งที่พวกนั้นเมาสุราและทะเลาะกัน และกล่าวถึงเรื่องที่ตนตีนางสุนทรีกี่ครั้ง กี่ครั้ง ภลดา ข้าพเจ้ากล่าวถึงเรื่องนางวิสาขาค้างอยู่ จึงขอย้อนพรรณนาถึงมหาอุบาสิกา ผู้มีอุปการะมากต่อพระศาสนาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนางกำลังเตรียมสร้างอารามนั่นเอง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เสด็จสู่ภัททิยนคร ดังนั้นวันหนึ่งเมื่อเสวยที่บ้านของอนาถบิณฑิกะแล้ว ก็บ่ายพระพักตร์ไปทางทิศอุดร ข้าพเจ้าขอแจ้งรายละเอียดเรื่องนี้เล็กน้อย คือตามปกติ พระศาสดาเมื่อเสวยที่บ้านของนางวิสาขาเสร็จแล้ว จะเสด็จออกจากประตูทักษิณและประตูสู่วัดพระเชตวัน ถ้ารับภิกขาที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกะ เมื่อเสร็จแล้วจะเสด็จออกทางประตู ทิศตะวันออก และประทับณบุพารามของนางวิสาขา แต่ถ้าคราวใดที่พระพุทธองค์เสวยที่บ้านของอนาถบิณฑิกะแล้ว เสด็จออกทางประตูทิศอุดร ก็เป็นที่ทราบกันว่าพระองค์จะประสงค์ เสด็จจาริกไปในที่อื่นๆ ซึ่งนานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง คราวนี้เมื่อนางวิสาขาทราบว่าพระพุทธองค์เสวยพระกยาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกะแล้ว เสด็จออกทางประตูทิศอุดร จึงรีบไปเฝ้าโดยเร็ว ถวายบังคมและทูลว่า พระองค์จะเสด็จจาริกไปที่อื่นหรือพระเจ้าข้า เมื่อพระศาสดาทรงรับแล้ว จึงกราบทูลอีกว่า พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์สละทรัพย์มากหลายเพื่อสร้างอารามถวายพระองค์ ขอพระองค์เสด็จกลับก่อนเถิด พระเจ้าข้าอย่าเพิ่งเสด็จไปเลย ดูก่อนวิสาขาอย่าเลย อย่าให้ตถาคตกลับเลย ให้ตถาคตทำกิจของพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์เถิด นางวิสาขาดำริว่า พระพุทธองค์น่าจะทรงมีเหตุพิเศษเป็นแน่แท้ จึงกราบทูลลาว่า พระองค์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์รับสั่งให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ผู้รู้กิจที่ควรทำและไม่ควรทำ กลับเถิด พระเจ้าข้า ดูก่อนวิสาขา เธอพอใจภิกษุรูปใดขอให้เธอนิมนต์รูปนั้นไว้เถิด นางวิสาขาคิดว่า เมื่อพระมหาโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ถ้าอาราธนาท่านอยู่ก็สามารถสร้างอารามสำเร็จโดยเร็ว จึงได้อาราธนาพระมหาโมคคัลลานะ กับพระมหาเถระ มองดูพระศาสดาเป็นเชิงทูลปรึกษา และฟังพุทธบัญชา พระศาสดาจึงทรงอนุญาตให้พระเถระพร้อมด้วยบริวารกลับ ในความอำนวยการที่พระอัครสาวกเบื้องซ้ายปราสาทสองชั้นสำเร็จโดยรวดเร็ว มีทั้งหมด100ห้อง คือชั้นล่าง500ห้อง ชั้นบนอีก500ห้อง พระศาสดาเสด็จจาริกไป9เดือน จึงเสด็จกลับ การก่อสร้างปราสาทก็สำเร็จในเวลา9เดือนเช่นกัน นางได้อาราธนาพระศาสดาพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ประทับ อยู่ป่า ณ ปราสาทนั้นเป็นเวลา4เดือน เมื่อทำการฉลองปราสาทเมื่อพระตถาคตเจ้ารับแล้ว นางก็เตรียมการถวายอาหาร เครื่องอุปโภคอื่นๆแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้มีพระพุทธองค์เป็นประมุข ครั้งนั้นมีสตรีผู้เป็นสหายของนางวิสาขาคนหนึ่ง นำผ้าซึ่งมีค่าถึง1,000 กหาปณะ เพื่อจะปูพื้นปราสาท จึงบอกนางวิสาขาว่า สหายข้าพเจ้านำผ้าผืนหนึ่ง ท่านจะให้ปูณที่ใด นางวิสาขาตอบว่าสหาย ถ้าข้าพเจ้าจะตอบว่าไม่มีสถานที่จะให้ปู ท่านก็จะเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ปรารถนาให้ท่านร่วมกุศล เพราะฉะนั้นขอให้ท่านดูเอาเองเถิด เห็นสมควรปูลงณที่ใดก็ปูลงณที่นั้น นางเดินสำรวจทั่วปราสาทก็มองไม่เห็นที่ใดที่จะปูด้วยผ้ามีราคาน้อยกว่า 1,000 บาทเลย นางรู้สึกเสียใจ ที่ไม่ได้ส่วนแห่งบุญในปราสาทนั้น จึงไปยืนร้องไห้อยู่ณที่แห่งหนึ่ง ข้าพเจ้าเดินไปพบเธอโดยบังเอิญ เมื่อไต่ถามทราบความแล้ว ข้าพเจ้าจึงแนะให้นางปูลาดผ้านั้นลงในที่แห่งหนึ่ง พร้อมด้วยปลอบโยนว่า น้องหญิง ผ้าซึ่งปูที่เชิงบันไดนี้ ย่อมอำนวยผลมากมีอานิสงส์ไพศาล เพราะพระภิกษุทั้งหลายล้างเท้าแล้ว ย่อมเช็ดเท้าด้วยผ้าที่อยู่ตรงนี้ แล้วเข้าไปในข้างใน นางดีใจอย่างเหลือล้น นางดีใจอย่างเหลือล้นที่สามารถหาที่ปูผ้าให้นางได้สมปรารถนา ได้ยินว่านางวิสาขาลืมกำหนดที่ตรงนั้นไป นางวิสาขาได้ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอดเวลา4 เดือน ในวันสุดท้ายได้ถวายจีวรเนื้อดี มีราคามาก เพราะจีวรที่ถวายแด่พระองค์ซึ่งอ่อนพรรษาที่สุด ก็มีราคาถึง1,000 กหาปณะ ในสมัยเมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ไม่มีสตรีใดทำบุญเกิน หรือแม้แต่เพียงเท่านางวิสาขาเลย วันนี้ที่ฉลองปราสาทเสร็จนั่นเอง เวลาบ่ายนางวิสาขาผู้อันบุตรและหลานแวดล้อมแล้ว เดินเวียนรอบปราสาท เปล่งถ้อยคำออกมาด้วยความเบิกบานใจว่า บัดนี้ความปรารถนาของเราที่ได้ถวายอาหารและทาน เป็นปราสาทใหม่ที่มีเครื่องฉาบทาดีแล้ว สำเร็จแล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเราได้ถวายเสนาสนะพัด มีเตียงตั่งและหมอนเป็นต้น สำเร็จบริบูรณ์แล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเรา ที่ได้ถวายสลากภัตด้วยอาหารที่สะอาดประณีต สำเร็จบริบูรณ์แล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเราได้ถวายจีวร ทาน ด้วยผ้าที่ทำจากแคว้นกาสี ผ้าเปลือกไม้ และผ้าฝ้ายเป็นต้น สำเร็จบริบูรณ์แล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเรา ที่จะถวายเภสัชทานนีเนยใส เนยข้น น้ำมันน้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเป็นต้น ก็สำเร็จบริบูรณ์แล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ฟังเสียงของนาง แล้วกราบทูลพระศาสดาว่า พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เคยได้ยิน หรือได้เห็นนางวิสาขาขับร้องเลย มาวันนี้นางพร้อมด้วยบุตรและหลานเดินเวียนปราสาทขับร้องอยู่ ดีของนางจะกำเริบหรือนางเป็นบ้าประการใด พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธิดาของเราหาได้ขับร้องหรือไม่ แต่เพราะอัธยาศัยในการที่จะบริจาคของนางเต็มบริบูรณ์แล้ว นางจึงเปล่งอุทานด้วยความเบิกบานใจ พระธรรมราชาผู้ฉลาดในการแสดงธรรม เพื่อจะทรงแสดงธรรมให้พิสดารออกไปจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย วิสาขาธิดาของเราน้อมจิตไปเพื่อทำกุศลต่างๆ เมื่อทำสำเร็จความปรารถนาก็ย่อมบันเทิงเบิกบาน ประหนึ่งนายมาลาการ ผู้ฉลาดรวบรวมดอกไม้นานาพันธุ์ไว้ แล้วร้อยเป็นพวงมาลัยให้สวยงามฉะนั้น แล้วพระจอมมุนีก็ทรงย้ำอีกว่า นายมาลาการผู้ฉลาดย่อมทำพวงดอกไม้ อันเป็นมาจากกองดอกไม้ที่เก็บรวบรวมไว้ฉันใด สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะต้องตาย ก็พึงสะสมบุญกุศลไว้ให้มากฉันนั้น อาวุโส บุคคลผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์ และสมบูรณ์ด้วยศรัทธานั้นค่อนข้างจะหาได้ยาก ผู้มีศรัทธามักจะมีทรัพย์น้อย ส่วนผู้มีทรัพย์มาก มักจะขาดแคลนศรัทธา อุปมาเหมือนนายช่างผู้ฉลาดแต่ขาดดอกไม้ ส่วนผู้มีดอกไม้ มากมูล แต่ก็ขาดความสามารถในการจัดเสียอีก ส่วนที่นางวิสาขาพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทั้งศรัทธาและทรัพย์ เธอจึงมีทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในบริบูรณ์ วันหนึ่งนางวิสาขาได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์ไว้เพื่อรับภัตตาหารที่บ้านของนาง เมื่อถึงเวลาแล้ว นางจึงให้หญิงคนใช้ไปนิมนต์พระ แต่หญิงคนใช้มารายงานว่าในวัดเชตวันไม่มีพระสงฆ์อยู่เลย มีแต่ นักบรรพชิต คือนักบวชเปลือยทั้งสิ้นกำลังอาบน้ำฝนอยู่ วันนั้นฝนตกหนักมาก เวลานั้นพระศาสดายังไม่ได้ทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามพระเปลือยกายอาบน้ำ เมื่อฝนตกใหญ่ภิกษุทั้งหลายก็ดีใจกันใหญ่ และเปลือยกายอาบน้ำกันเกลื่อนเชตวนาราม หญิงคนใช้ไม่รู้จึงเข้าใจว่าภิกษุเหล่านั้นล้วนเป็นนักบวชเปลือย สาวกของนิครนนาตบุตร ในพระศาสนาเชนผู้เขียน นางวิสาขาผู้ฉลาด เมื่อได้ฟังดังนั้นก็เข้าใจเรื่องโดยตลอด จึงให้คนรับใช้ไปนิมนต์พระภิกษุอีกครั้งหนึ่ง นางกลับไปครั้งนี้ ภิกษุได้อาบน้ำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว และครองจีวรแล้ว สำหรับใช้ จึงเห็นภิกษุอยู่เต็มเชตวนาราม และอารามว่าถึงเวลาภัตกิจแล้ว วันนั้นเองนางวิสาขาปรารภเรื่องนี้ ทูลขอพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เมื่อถึงฤดูฝนเข้าพรรษา นางขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุทั้งหลายเพื่อใช้อาบน้ำ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ถวายได้ แต่ประชาชนทั้งหลายพากันเอาอย่าง ประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนจึงมีมาจนกระทั่งหลังพุทธปรินิพพาน ดูก่อนอาวุโส ผู้ฉลาดย่อมหาโอกาสทำความดีได้เสมอ พุทธบริษัทในรุ่นหลังนี้ เป็นหนี้ความดีของนางวิสาขา ในฐานะเป็นผู้ริเริ่มสิ่งดีงามไว้ ให้คนทั้งหลาย ถือเป็นเยี่ยงอย่างดำเนินตามมามากหลายด้วยประการฉนี้ เมื่อพระอานนท์กล่าวจบลงเห็นพระกัมโพชะยังคงนั่งนิ่งอยู่ ท่านจึงกล่าวต่อไปว่า ภารดา เรื่องพุทธจริยา และบุคคลผู้เกี่ยวข้องอันน่าสนใจนั้น มีมากหลายเหลือที่จะพรรณนาให้หมดในครั้งเดียวได้ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเท่าที่นำมาเล่า แก่ผู้ที่มีอายุพอสมควรแล้ว ท่านยังมีโอกาสได้รับทราบ และศึกษาในโอกาสต่อไปอีก อันหนึ่งเวลานี้เย็นมากแล้ว ท่านและข้าพเจ้ายังไม่ได้สรงน้ำชำระกายให้สะอาดเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ทิฏฐธรรมสุขวิหาร และพิจารณาธรรมตลอดปฐมยามแห่งราตรี พระกัมโพชะลุกขึ้นนั่งกระโยง ประนมมือเปล่งวาจาสาธุ3 ครั้ง แล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระพุทธอนุชา เป็นลาภอันประเสริฐแห่งพระโสตของข้าพเจ้า ที่ได้ฟังพุทธจริยาท่านเป็นเสมือนองค์แทน แห่งพระศาสดา ข้าพเจ้าขอจารึกพระคุณ คือคุณความดีของท่านไว้ด้วยความเคารพสักการะอย่างสูงยิ่ง แล้วพระกัมโพชะก็กราบลง ณ บาทมูลแห่งพระอานนท์ด้วยเบญจางคประดิษฐ์